มันเป็น Banana Republic แล้วเว้ยเฮ้ย
Banana Republic ไม่เป็นไรนะฮะบางคนก็บอกว่าปลูกก่อนตอนนี้ตลาดมันดีแล้วผมมาคุยพี่โก้นะผมไม่ได้คิดคนเดียวนะท่านอภิปรายได้ขออภัยได้ตอบคำได้ตอบกระทู้ในสภาเอาตัวเลขญี่ปุ่นมาอย่างนี้เอาตัวเลขไทยอย่างนี้ผมก็คิดตามว่าตัวเลขมันขี่กันนะ
มันมันมันเว่อร์เวอร์ชอบกล
ญี่ปุ่นเขาต้องการขนาดเนี้ยแต่เรามีโควต้าอยู่เท่านี้
อ่า อ่า
ถ้าแห่แหนแหลนแตนแต้กันไปปลูกแล้วจะไปขายใครเนี่ยพี่โก้
ก็เขาไม่ให้เข้าอยู่ดีก็โควต้ามีแค่สองพัน
สองพัน
แต่บอกว่าเขาต้องการ demand นี่ไม่รู้มาจากไหนล้านตันเนี่ยแกไม่เอาตัวเลขมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
อืม โอ้ ตายตายแล้วผม
กินกล้วยล้านตันเลยเหรอ
แล้วผมมาคิดต่อนะพี่โก้นะผมเนี่ยไม่ได้ท่านเป็นเสนาบดีท่านก็ต้องเป็นคนที่มีความเหมาะสมมีความรู้มีความสามารถท่านพูดแล้วเราก็เอามาคิดต่อ
อืม
นะฮะข้าวเนี่ยถ้าขายไม่ได้ก็ยังเอาไปจำนำแล้วก็เอาไปเก็บไว้ราคาแพงก็ค่อยเอามา
อืม
ขายแต่กล้วยนี่มันมีอายุของมันนะพี่โก้
อืม ก็ไปทำกล้วยตากไง ไปทำกล้วยฉาบไง
บาง พี่โก้ มันไม่ได้ตากได้ทุกกล้วย
อ๋อ
นะฮะไอ้กล้วยไอ้กล้วยอะไรนี่เขาไอ้กล้วยที่เขาขายกล้วยไม่ใช่กล้วยน้ำว้ากล้วย
กล้วยหอม
กล้วยหอมตากได้ไหมล่ะพี่โก้นะฮะ
อ๋อ อ่าอ่า
มันไม่ได้ตากได้หมดมันก็มีอายุทำให้ผมนึกถึงท่านผู้ว่าที่ไปเพิ่งไปรับตำแหน่งที่เชียงใหม่ลำพูนที่ผมเคยพูดถึงอ่ะ
อ่าอ่า อืม
หาว่าชาวชาวสวนลำไยซ้ำเติมตลาด
อืม
ลำไยมันอยู่ในตลาดเยอะแล้วล้นตลาด
อืม
ก็อย่าเพิ่งเก็บสิ
อืม
อย่าเพิ่งเก็บเก็บมาแล้วก็เท่ากับซ้ำเติมตลาดชาวบ้านอ้าปากค้างผู้ว่า ทำไมท่านผู้ว่าไม่รู้เหรอว่าวงจรของลำไยน่ะถ้ามันถึงเวลาก็ต้องเก็บถ้าไม่เก็บมันจะทำลายตัวเองแตกคาต้นแล้วจะไปขายให้แมวที่ไหนท่านผู้ว่าชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้เลย
อืม อืม แมวไม่กิน
แมวไม่กินนะฮะ
อ่าอ่า
แม้แต่ลำไยตอนหลังเห็นเขาว่าขายดีเอออาเชิญนะ
อ๋อใครดีใครดี ก็วันนี้ก็ออกมาบอกว่าโอ้ยไปคิดกันไปเลยเถิดนะแกก็บอกว่าผมเนี่ยคิดเสมอว่าทุกข์ของชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน
ครับ นี้ คำนี้พูดหลายครั้งแล้วพอแล้วซ้ำแล้วคำนี้
อ่า ต้องเร่งแก้ปัญหาทันทีราคาข้าวตกเนี่ยมันเกิดจากอินเดียส่งข้าวรายใหญ่กลับมาส่งออกอีกครั้งผมก็เตรียมการมานานแล้วนำเข้าสู่ที่ประชุมนวขออกเป็นมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนระยะสั้นก็จะช่วยนี่ไงไร่ละพันไม่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือน
อืม ครับ อ๋อครับ
อันนี้ชาวนาขอไม่เองผมก็จัดไปนะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผมพูดถึงเรื่องปลูกกล้วยมันเป็นเพียงตัวอย่าง
ครับ อืม อ๋อ
มนตรีก็โอ้ ก็บอกว่าเป็นเพียงตัวอย่างของพืชเศรษฐกิจที่มีศักยภาพในตลาดต่างประเทศเพราะตลาดกล้วยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมูลค่าการตลาดสูงมาก
ครับ อืม ครับสำลักกล้วยเลยสิ
แต่ไม่ กล้วยติดคอ แต่ไม่ได้มีนโยบายจะให้ชาวนาเปลี่ยนไปปลูกข้าวเป็นกล้วยทั้งหมดโอ้มันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
มันแค่เป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้เกษตรกรในพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วตอนนี้ผมนี่ให้กระทรวงพาณิชย์ลองปลูกกล้วยแล้วนะ
ครับ อา
แสนห้าหมื่นต้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรเห็นถึงโอกาสในตลาดต่างประเทศแต่ไม่ได้บอกว่าจะให้เปลี่ยนจากข้าวเป็นกล้วยทั้งหมด
เนี่ย ครับ อืม
อ่าก็บอกเวรไหนมันเหมาะสมปลูกได้ก็ปลูกเกษตรกรจะได้มีรายได้แต่ไม่ได้บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นกล้วยทั้งหมดแค่คิดมันก็ผิดแล้วปะโถ
ครับ อืม
เพียงให้ทางเลือกเข้าใจไหม้
โอ ย
อ่าส่วนแนวทางที่สำคัญที่เราต้องทำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ท่านนายกบอกก็คือเราต้องมุ่งพัฒนาเมล็ดพันธุ์ให้มีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นเหมือนเวียดนามเขาผลิตได้ไร่หนึ่งนี่เอ่อหนึ่ง
อืม ครับ
หนึ่งจุดสามถึงหนึ่งจุดห้าตันต่อไร่ขณะที่เรานี่เฉลี่ยต่อไร่แค่หกร้อยแปดร้อยไปสู้เขาได้ไงต้นทุนเรามันแพงกว่าเขาแล้วเราก็ขายไม่ได้แต่ตอนนี้ผมก็รีบไปนะผมก็รีบเจรจาจีนแอฟริกาแล้วล่าสุดนี่จีนจะซื้อเรานะสองแสนแปดแอฟริกาเนี่ยผมดิวอยู่สามแสนเก้า
ครับ ครับ อืม จะนะ อา โอ้ อ่า เดี๋ยวจะบินไปทำสัญญาด้วยนะแอฟริกาเนี่ย
อ่าฮะแล้วมาตรการกระตุ้นราคาข้าวนี่เดี๋ยวผมเจรจากับ
อืม
ผู้ขายข้าวถุงภายใน
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะทำข้าวถุงออกมาขายดูดซับ้
โอ
ข้าวส่วนเกินนะก็ทำทุกทางไอ้กล้วยเนี่ยมันมันเป็นแค่เพียงแนวคิดโอ้ไปพูดกันเลยเถิดอืม
ครับ อืม อา ครับ เอาเป็นว่า
นี่
ยืนยันว่าเป็นการพูดถึงพืชทางเลือก
อ่า
เช่น กล้วย
อ่า
หรือพืชเศรษฐกิจอื่นๆ เป็นเพียงแนวทางในการเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกร แต่ไม่ได้มีนโยบายให้เปลี่ยนจากการปลูกข้าวเป็นกล้วยทั่วประเทศ
อืม
ข้าวยังคงเป็นพืชหลักของประเทศไทย และรัฐบาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ชาวนามีรายได้ที่มั่นคงอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี อันนี้ผมเติมเองนะข้างหลังนะ <laughs> คุณโอ้นี่กล้วยมาเลยนี่กล้วยเป็นสวนครับ
อ่า เนี่ยสวนกล้วยฮะคือว่าจริงเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสวนกล้วยเยอะอยู่แล้วสวนกล้วยในเมืองนี้เยอะมาก
เออ ครับ อา
นะเพราะว่าจะหนีภาษีที่ดินกัน
อ๋อ
ก็ทำให้มันเป็นพื้นที่เกษตรซะก็ปลูกกล้วยกันไปจ่อมๆนะ
ครับ
ส่วนไอ้กล้วยกล้วยทองเนี่ยกล้วยหอมทองเนี่ยนะก็มีที่เขาปลูกเป็นเรื่องเป็นราวขายก็แพงนะคุณที่มนตรีเพราะว่ามันเป็นอาหารเช้าของของผู้คนจำนวนหนึ่งนะเช้าเช้าก็โอเคก็ดื่มนมกับกล้วยหอมไปทำงานแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ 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 โอ้
คุณไปสังเกตได้ว่า
ครับครับ ครับ
รายได้ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะ
โอ้โฮ ขายแพง
รายได้จากการขายกล้วยเนี่ย
อา มูลค่า โอ้โฮ
โอ้โหมหาศาลนะ
พี่โก้ผมเข้าใจแล้วแหละนะครับ ถ้าเราจะซื้อมาทั้งหวีกินไม่ทัน
ฮะ
นะครับ ถ้าครึ่งหวีเขาก็จะขายอย่างราคาสูง เราก็ไม่ได้กินขนาดทั้ง ทั้งทั้งขนาดนั้น
ฮะ ฮะ
ซื้อ อ่านั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ลูกเดียวฮะ
นะครับลูกเดียวอยู่ท้อง
ฮะฮะ
แล้วก็เป็นลูกที่ไม่ได้ใช่ว่าสวย ๆ นะ
ฮะ
ลูกแหมก็ยังดูเขียวๆ
ตกลูกกี่ตังค์ห้าบาทหกบาทนะ
อาเหี้ย ไม่รู้ตอนนี้ สิบ บาทหรือยัง แต่ก่อนที่ผมเคยซื้อ เจ็ด บาท
เจ็ดบาทเลย
อา ลูกละเจ็ดบาทแล้วหวีหนึ่งมันมีเป็นประมาณสักสามสิบหรือว่าเนี่ยมันมีสองแถวไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะไม่ต่ำกว่าสามสิบลูก
อ่า
นะฮะ
อ่า
นะสามเจ็ดยี่สิบแปด
คือผมเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันอันนี้วันศุกร์สบายๆนะ
ครับ ครับสบายสบาย
ผมก็จะไปซื้อไอ้กล้วยหอมเนี่ยไว้กินตอนเช้า
ครับ อืม
แต่ผมเนี่ยจะไปซุปเปอร์เนี่ยสัปดาห์ละครั้ง
ครับ เอาพี่
เพราะฉะนั้นถ้าผมจะซื้อผมต้องซื้อเผื่อทานได้เจ็ดวัน
ซื้อตุนดิ มัน
พอวันที่เจ็ดเนี่ยคุณเออ
มันหวาน
มันงอม
มันนั่นไง
มันบวมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลขึ้นเลยแหละครับไอ้ไอ้มัน
อืม ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปวดหัวสำหรับผมว่าแบบเอ๊ะจะซื้อยังไงเราจะไปซื้อไอ้ที่มันเขียวๆเนี่ย
อ่า นี่แหละ อ่า
ก็ปรากฏว่าบางทีมันจำบ่ง
อ่ามัน เวลาสุกนะสุกพร้อมกันเลย
นึกออกไหม เหมือนมะม่วงจำบ่ง
อ่านะ
ถ้าเราไปเลือกเขียวๆมาเนี่ยพอไปถึงปลายปลายสัปดาห์เนี่ย
อ๋อ
มันมันมันไม่ได้สุกอ่ะมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่โก้ผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์นะฮะไปที่ตลาดนะตลาดใหญ่เนี่ยที่อยู่ชานเมืองเนี่ยนะฮะ
อืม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 
จะเอาแบบไหน
อืม
อ่าคือมันเขียวทั้งหมดไงจะกินเมื่อไหร่กินพรุ่งนี้เลยไหม
อืม อืม
นะฮะก็ต้องเอาอันนี้ แต่อันเนี้ยเก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็ยังไม่สุกทำไมอันเนี้ยราดสารแล้วอันนี้ยังไม่ได้ราด <laughs> มาเขียวๆวันนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าพร้อมใจกันเหลืองหมดเลย
อืม นั่นเลยก็นั่นอ่ะ อ่ะอ่ะ เหลืองเลยอ่า
อ่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ราดราดลงไปนั้น
อ่ะ แต่ในนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าคือท่านก็อาจจะพูดไปคือคือท่านเป็นคนเซลล์ไง
ครับ ครับ
เวลาเตรียมการไปตอบกระทุ้งกระทู้เนี่ยท่านก็พูดไปตามความคิดอ่ะไม่ได้เตรียม
ครับ อืม
paper อะไรนักหนา
ครับ
จะสังเกตว่าไม่ได้มีตัวเลขอะไรรองรับเลยไอ้ที่บอก
อยู่ในหัวหมดแล้ว
ไอ้ไอ้ที่บอกเอ่อล้านตันแปดพันตันสองพันตันเนี่ยอยู่ในหัว
อ่า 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 อยู่ในหัวแต่มาพันกันน่ะ
มันไหลออกมาทีนี้พอไหลออกมาเนี่ยบางทีมัน
อ่า
ตีความผิด